สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่นี่ เบิ่งต้นหอมจ้ะใบหอมเนาะเขาเรียกเนาะ อันนี้เป็นผักหอมป้อมหรือว่าผักชีไทยเนาะจ้ะเนาะพุ่น พุ่นน่ะกับผักกาดหิน รู้ว่าจะไปเอามาแต่ไสนี่จะไปปล้นบ้านพี่สุวรรณมาเอาบักทุเรียน สองชิ้นเป็นแลกกับผักพี่สุวรรณมาเพิ่นให้เก็บผักมาเพิ่นว่าให้เอาไปคั้นส้มสู่กินแหน่เพิ่นว่า พุ่นน่ะ เบิ่งแหน่นี่สิแบ่งออกไปให้น้องๆไปกินกับเป็นพริกอยู่จ้ะ บ่ได้คั้นหมดดอกพุ่นน่ะโอ้สุดยอดผักเราเต็มกระตานี่มีแต่ผักกาดหินผักกาดหึน อันนี้ก็คือใบหอมจ้ะเบิ่งแหน่นี่ สุดยอดเลยเพิ่นน่ะพุ่นน่ะ ใบหอมเพิ่นน่ะ บ่ได้เก็บหมดเด้อจ้ะเก็บเอาหน่อยหนึงขนาดหน่อยหนึงนี่กองทั่วบ้าน อันนี้ก็เอาหน่อยหนึงนี่เมื่อกี้จะเอารากมันใส่กับน้ำหม้อก๋วยเตี๋ยวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ อันนี้ก็กล้วยทอดมันทอดจ้ะเพิ่นเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องปลาหมึก อันพวกต้นหอมผักชีจอยไปซื้อมาแต่ร้านเวียดนามดอกจ้ะ จอยจะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว อันนี้จอยจะทำ แหนมเห็ดนางรมใส่เนื้อเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะเฮ็ดจอยเฮ็ดใส่เนื้อจ้ะ มาบี้ๆขยี้ขยี้ใส่กันแล้ว อันนั้นคือเส้นก๋วยเตี๋ยวของจอย อันนี้เส้นแช่น้ำเด้อจ้ะและเส้นแห้ง เอามาแช่น้ำให้มันฟื้นคืนชีพจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ่นน่ะ เต็มครัวอยู่เอาโลด อันนี้ก็หม้อต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะเนาะ เนื้อล้วนๆ อันนี้ก็ เนื้อกับลูกชิ้นเนื้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนื้อจอยลวกแล้วกับลูกชิ้นเนื้อนะจ๊ะเนาะ เตรียมการมานี่จอยจะพาเฮ็ด แหนมเห็ดนางรมนะจ๊ะเด้อ มาพ่อแม่พี่น้องจ้า จอยก็ใส่เกลือใส่รสดี ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่กระเทียมนะจ๊ะเนาะกระเทียม สับละเอียดจ้ะ แล้วจอยก็ใส่จอยใส่เฮ็ดแบบวัยรุ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเฮ็ดยำเฮ็ดแหนมเฮ็ดของจอยเฮ็ดแบบวัยรุ่นวัยรุ่นก็คือเฮ็ดแบบขี้คร้านจ้ะ แบบว่าทำวันนี้มื้อรืนได้กินจังซี่แม่จ้ะ แล้วก็ใส่รสดีนะจ๊ะเนาะ เพื่อความ กลมกล่อม อาจจังหน่อย เฮ้ย เฮ็ดแบบรีบๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเฮ็ดแล้วก็อยากกินเลย ขยี้ให้เข้ากันตัวบัดนี้ จักว่าสีเห็ดสีเนื้อบัดนี้ มันจะเป็นแบบใดก็มาติดตามกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเห็ดนางรมที่เก็บมาจ้ะส่วนหนึ่งก็ ลวกไว้จะแกงจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะพาแกงเปิดเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดแบบเวียดนามเขาเจ้าเฮ็ดนั่นเขาเจ้าใส่เห็ดอันใส่เห็ดพะนะ เขาเจ้าใส่อันนี้แม่จ้ะเขาเจ้าใส่กระเทียมดองแหม เฮ็ดแหนมเนื้อหั่นแหม เขาเจ้าหั่นกระเทียมดองใส่แซ่บๆเด้พ่อแม่พี่น้อง จอยได้กินมั้งแล้วเขาเจ้าคือเฮ็ดเข้าท่าตัวล่ะ แซ่บของเขาเจ้าอยู่ ได้ความรู้ใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ ใส่กระเทียมดองเฮ็ด แหนมหมู ตอนแรกจ้ะก็ว่าสิสับใส่อันนี้ละ เดี๋ยวลองมื้อนี้กัน เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสิใส่กระเทียมดองพะนะ สับกระเทียมดองใส่นำ อันนี้ใส่อัน ใส่ผงทำแหนมนะจ้ะเด้อ จอยใส่จอยเฮ็ดนะ เพราะว่าจอยอยากกินเร็วๆ บ่แม่นหยังดอก เฮ็ดแหนมเราจะพาเฮ็ด คั้นส้มผัก เดี๋ยวจอยก็สิล้างผักขึ้นก่อนเด้อ จอยบ่ให้เบิ่งดอกตอนจะล้างผักนะ ภาษาล้างผักก็สิให้เบิ่งก็สิว่าอีกแล้ว <laughs> หม้อก๋วยเตี๋ยวกำลังเดือดได้ที่ กว่าสิออกจากป่าได้ก็ค่ำก็มืด เป็นจั่งใด สิใส่เกลือหลายก็ย้านมันเค็มจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอใส่รสดีก็แล้วกัน พอ ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อย ใส่หลายก็เปลืองพะนะ บัดสิว่า <laughs> เห็ดก็แจกน้องแจกนุ่งไปกินแหน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เพราะว่าเห็ดมันหลายเนาะ เห็ดกำลังอ่อนๆ แจกพี่สุวรรณไปแหน่ พี่สุวรรณก็ไปแจกต่อกับพี่ละไม แล้วก็แจกน้องพิมพ์กินไปแหน่ แบ่งๆ กันกินจ้ะ พอแล้ว กล้ามขึ้นแล้ว แค่นี้ก็เลิศแล้ว สีเห็ดกับสีเนื้อสีเดียวกันเลย สีอันเทากันทีนี้ ไปจะเอาหม้อขึ้นมา ขยี้หลาย ขยี้หลาย เดี๋ยวมันสิบ่ได้เคี้ยว ดอกเห็ด แล้วก็จะมาแพ็คใส่ถุงนั่นแหละจ้ะ เฒ่าแล้วอ้วนพร้อมเฮ็ดหยังก็เมื่อยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อย ตกค่ำมากอะเมื่อย ทั้งเฒ่าทั้งอ้วน เรื่องของเรื่องบ่แม่นหยังดอก <laughs> อ้วนบ่พอเฒ่าพร้อมพะนะ <laughs> เดี๋ยวจะแพ็คใส่ถุงก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวจะล้างผักแล้วจะสิพาคั้นส้มจ้ะ เดี๋ยวสิเบิ่งตอนคั้นส้มเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งล้างทั้งอันนั้นคั้นน้ำเขียวมันออกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ ผักกาดหิน แล้วก็จะก็ใส่กะหล่ำลงไปนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็คือต้นหอมของเราพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนั่น ขยี้ล้างใส่น้ำเกลืออย่างดี อย่าเหี่ย อย่าเหี่ย ห้ามเหี่ย ห้ามหกลงไป โอ้ย กลิ่นหอม กลิ่นหอมต้นหอมจ้ะ หม้อนี้ก็น้อยโพด ใส่กะหล่ำใส่ไปลงไป เก็บขึ้นมา เพราะว่าอ่างนี่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้สกปรกเด้อจ้ะ ล้างด้วยน้ำอุ่น น้ำร้อน 100% จ้ะ กะหล่ำ เอ้า อีหยังล่ะเธอ <laughs> กะหล่ำครึ่งหนึ่งเอาไว้จะใส่ก๋วยเตี๋ยวจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มา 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 ใส่รสดี ผักดองจ้ะก็ใส่รสดีคือกันล่ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บนัวหัวม่วน พอ ใส่ชูรสจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ทันได้ใส่น้ำซาวข้าวเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เพราะว่าจอยบ่ได้หุงข้าวมื้อนี้ จอยจะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อจ้ะ โอ้ พอแล้วอีแม่ อันนี้ก็เกลือจ้ะ เกลือใส่หลายๆ เนี่ย <laughs> พอละจ้ะ เดี๋ยวจะเค็ม แค่นี้ละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ก็สิคั้นส้มผักเด้อ มันขยี้มันเข้ากัน เฮ้ย หม้ออันหน่วยใหญ่ๆ ก็เอาไปเฮ็ดใส่ก๋วยเตี๋ยว ปกติก็เอาใส่ใบนี้ล่ะ เฮ็ดผักดองนะจ๊ะเนาะ เจ้าก็ว่า โอ้ย จะแม่นบ่ถนัดถืกตาแท้เนาะ หม้อน่ะหาใบใหญ่ๆ กว่านี้แน่ว่าติ จะได้หามาอยู่นะจ๊ะเด้อ แต่ง พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ ต้นหอม ต้นหอมเพิ่นกรอบกรอบ เพิ่นใส่อัน เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเอาอัน เฮ็ดไอ้บำรุงปุ๋ยเพิ่นน่ะ เฮ็ดปุ๋ยบำรุงเพิ่นน่ะ พี่สุวรรณน่ะ เพิ่นเฮ็ดดีดีจ้ะ เพิ่นเอายาคูผสมกับกระทิงแดง ผสมกับไข่ กับชูรส ผสมให้เข้ากัน แล้วก็หมักไว้สักคืนหนึ่ง สองสามคืนของเราก็ว่าไป แล้วก็ไปหดผักบัดทีนี้ โอ้ย ขอโทษ เขียวอวบกรอบของเราอีหลีตั๊วล่ะ แรกมันก็ทำเป็นทรงเก่งๆ กังๆ พ่อแม่พี่น้องจ้า นอนเข้ากันแล้ว โอ้ย แซ่บหอม เข้ากันแล้ว โอ้ แสบตาเนาะ ปานเด ปานหอมหัวใหญ่โลด เดี๋ยวจั่งอัน มื้ออื่นหุงข้าว จั่งจะเอาน้ำซาวข้าวมาใส่เนาะจ้ะ โอ้ย พอแล้ว นัวแล้ว แซ่บแล้ว พอแล้ว เสร็จเสียบเรียบร้อยจ้ะ เอ้ย แซ่บนัวขี้มือลำดวนแล้ว อันนี้ก็สิไปหาฝามาปิดไว้ เอาถุงมาใหญ่มาใส่ดีกว่านะจ๊ะเนาะ ครอบไว้ มื้ออื่นจั่งสิเอาใส่น้ำซาวข้าวนะจ๊ะเนาะ เป็นไดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ แหนมเห็ดของเราจ้า แหนมเห็ดนางรม ใส่เนื้อเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า สูตรแบบขี้เกียจจ้าพ่อแม่พี่น้อง สูตรแบบว่องไว สูตรแบบขี้เกียจ ใส่ผงแหนมนะจ๊ะเนาะ พุ้นน่ะ เลิศบ่พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ มีอะไรก็ทำกินนะจ๊ะเนาะ พุ้นน่ะ เลิศอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้ จะเอารูปภาพไหมจ๊ะ สอง สี่ หก แปด ได้เก้าถุงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อ๋อ เส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ได้เก้าถุง แซ่บแล้วแซ่บแล้ว เนื้อที่จอยลวกไว้ กับลูกชิ้น เนื้อลูกชิ้น 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วเขาหลับเขานอนแล้วจอยยังไม่ได้กินข้าวอยู่ กินเดียว นี่ก็ค้างไว้นี้ พอแล้วจ้ะ พุ้นนะ ไว้จะไปแจกน้องแจกนุ่งกิน พอแล้ว ใส่ผักลงไปเลยจ้า ผักเยอะๆ มื้ออื่นเฮ็ดแล้วจั่งสิเอาไปให้น้องกิน พ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้อย่ากินก่อน มันดึกมันดื่นแล้ว มันตื่นเที่ยงคืนแล้ว สูตรก๋วยเตี๋ยวลำดวนนี่แซ่บเป็นตาหน่ายนะ เบิ่งดีๆ เด้อ เบิ่งบ่ดีปฏิวานชูรส <laughs> เอามาทางพี้เถอะ โอ้ย กว่าสิเสร็จภาระแต่ละมื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จนว่าเมื่อยว่าง่อมจนว่าล้า กว่าจะเสร็จจะสิ้นในแต่ละวัน นี่พริกไทยนะจ๊ะเด้อ อันนี้เกลือจ้ะ เพราะว่าจอยกินใส่เกลือ จอยกินก๋วยเตี๋ยวบ่ได้ใส่น้ำปลา อันนี้ก็ใส่สวีทซอสนะจ๊ะนะ บ้านเฮาเพิ่นใส่อันอิหยังก่อนล่ะ ซีอิ๊วดำเนาะ แต่ว่านี่ใส่อันนี้แซ่บกว่าสวีทซอสจ้ะ น้ำส้ม จะซื้อขวดใหม่มาอยู่ เขาหลับก็นอน เจ้าของยังหาสร้างกินอยู่เซยอยู่ ส่งใส่พริกหลายสิหลับสินอนแล้วมันสิแสบใส่บ่เนาะเนาะบัดทีนี้เนาะ เนื้อในหม้อนี่ก็มีเนื้อเปื่อยเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งจ้ะ เป็นจั่งใดจ้ะ สีสัน <laughs> สีสันข้างนอกสีแดงแดง พ่อแม่พี่น้องจ้า สีแดงสวยสดใสจั่งซี้ล่ะจ้ะ สีนี่ล่ะ สุดยอดอีหลี พุ้น เครื่องก๋วยเตี๋ยวจ้อย ขวดเต็มหกอายะอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่มาเบิ่งถ้วยก๋วยเตี๋ยวจ้อย ผักจ้อย กินคาถุงเลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามัน 4 ทุ่มครึ่งแล้วแหม กินแล้วก็เอาถุงรวบขึ้นกะ คือยัดเข้าตู้เย็นเลยเนาะจ้ะเนาะ อาจจะสิพากินก๋วยเตี๋ยวกับผักพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มาเด้อจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย เลอะ <laughs> ขอโทษขออภัย ลมออก 4 ทุ่มครึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาก็ได้กินข้าว กินแล้วก็สิก้อยเข้าไปอาบน้ำ ไปนอนเฝ้าหน้าโทรทัศน์จักบาดกัน พุ้นน่ะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้าก็แซ่บอยู่จ้ะ เอามาแช่น้ำแล้วก็มาลวก แซ่บ คือจั่งเส้นสดนั่นแหละจ้ะ กระโดดออกจากปากก็ตาย จะมักกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เฮ็ดหยังก็เนื้อขึ้นก่อนโลด เป็นหยังก็ซ่าลงจ้ะเดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฒ่า <laughs> บ่คล่องแคล่วว่องไวคือปีที่แล้ว ของปีที่แล้วยังว่า 3 ทุ่มแล้วก็เข้านอนอยู่ อันนี้ 4 ทุ่มหาก็กินข้าว แขน ไปบ้าน ไปแวะบ้านพี่สุวรรณไปเก็บผักมา เพิ่นเลี้ยงหมาให้ อันพี่สาวสามีเพิ่น หมามันก็ขึ้นมา ดมมาดอมจอยมา ดมมาเลียมานั่นอยู่พอปานนั้น แดงเต็ม แพ้หมา ทั้งแดงทั้งคัน เต็มมือ มาเด้อจ้ะ มาเด้อ กินข้าวรอบดึก แซ่บอยู่ ตื่น กระจกมันเปิดเอง มันฮ้อน เพิ่นปิดเอง ไป 30 กีบจ้ะ แต่ละมื้อเมื่อยๆ พ่อแม่พี่น้อง จักเฮ็ดหยังแหน่ แยกร่างบ่ทัน ผักอยู่ในสวนกับทำความสะอาดกะหญ้าขึ้นเต็มมาอีกแล้ว ฝนตก โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ คัน จะสิฟ้าวไปอาบน้ำ คลิปนี้จอยก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งถ้วยก๋วยเตี๋ยวแล้ว ยังเหลือหลายอยู่จ้ะ เห็นบ่ล่ะ แซ่บอยู่ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ